มาเชียงใหม่อีกแล้วครับ เดี๋ยววันนี้พามา ที่พักอีกหนึ่งที่ที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ที่นี่เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเดือน เปิดใหม่ล่าสุดเลยอยู่ที่ แม่กำปองนะอยู่บริเวณโซนของแม่กำปองทางที่จะขึ้นไปเดอะไจแอนท์นะครับทุกคนรู้จักกันดีนะครับ แล้วก็ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่เปิดใหม่แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นในลักษณะของที่พักที่มันไม่ใช่โฮมสเตย์มันไม่ใช่รีสอร์ทอะไรประมาณที่เราเข้าใจกัน ที่นี่เนี่ยมันเป็นที่พักอีกหนึ่งที่ที่มีความเป็นprivacy มากก็คือที่นี่จะพักได้แค่ 2 ท่านสำหรับตรงนี้นะที่เรามาพักคืนนี้พักได้แค่ 2 ท่าน add เพิ่มไม่ได้นะครับผม จะเป็นในส่วนของการตกแต่งดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะกลมกลืนไปกับธรรมชาติมากนะโดยการใช้องค์ประกอบเป็นงานไม้เป็นการดีไซน์โดยไม้ซะส่วนมากนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่อยากให้ทุกคนได้มาลองพักลองดูนะครับ เพราะที่นี่คือ Taloh Cabin ครับ Taloh Cabin อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่บริเวณ อำเภอแถวแถวโซนแม่กำปองนะครับผมก็เปิดใหม่ล่าสุดเลยไม่ถึงเดือนเลย แล้วตอนนี้ก็ได้ทำการจอง book ที่นี่ไว้ 2 คืนจองมาแล้ว แล้วก็ลองมาดูว่าที่นี่มันเป็นอย่างไร ก็จริงๆแล้วดูจากในเพจในรูปมาของขวัญบอกว่าเฮ้ยเขากำลังจะเปิดให้จองเธอจะลองดูไหม ก็เลยบอกโอเคถ้ามันจองได้ก็ลองมาดูนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทริปนี้จะต้องมีพี่บอยมาด้วยจากไซปรัสนะ แต่ว่าไม่เป็นไรพี่บอยก็กลับไปก่อนงั้นเราก็เลยมาแทนพี่บอยแล้วกันนะก็คือ เอางี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับ แต่ให้ดูบริเวณรอบนอกก่อน บริเวณรอบนอกตรงนี้มันเป็น privacy ก็คือรถจอดได้แค่คันเดียว ตรงนี้เลยจอดได้แค่คันเดียวสำหรับคนที่มาพักนะครับ แล้วก็มีในส่วนของฟืนมีของเตาทุกอย่างมีให้หมดนะครับสำหรับการเข้าพักแบบใน กลมกลืนกับธรรมชาตินะครับผม และเราไปดูกันว่า Taloh Cabin ข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับ เชิญชมข้างหน้าครับ นี่คือบริเวณทางเข้าของ Taloh Cabin นะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Taloh Cabin นะครับเป็นอีกหนึ่งที่พักนะครับนี่นะฮะประตูด้านนี้เวลาเราเข้าพักแล้วเขาจะปิดอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าเฉพาะลูกค้าที่นี่เท่านั้นนะครับ จะเป็นอีกหนึ่งที่พักที่ เราเปิดประตูเข้ามาเขา welcome เราต้อนรับเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหมันเกินกว่าที่เราคิดไว้ ที่นี่คือ Taloh Cabin เป็นที่พักที่มีลักษณะเป็นกระท่อมกลางป่าใหญ่นะครับผมและบรรยากาศบริเวณพื้นที่ด้านหน้าบริเวณที่ สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้ด้านข้างตัวบ้านนะครับผมและนี่ก็คือ ทั้งหมดที่เราได้เห็นในวันนี้ที่เราเข้าพักนะครับ นี่คือ Taloh Cabin ครับ สวยมากเจ๋งดีเวอร์เลยนะครับ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่เปิดประตูเข้ามา แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยว้าวอ่ะเฮ้ยโอเคมากสำหรับการที่เราคาดหวังไว้ว่ามันจะใช้ตามรูปป่ะวะมันจะตรงปกป่ะวะแต่จริงๆมันตรงปกมากนะแล้วมันดีกว่าในปกเยอะด้วยนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะสำหรับทานอาหารค่ำ dinner breakfast ทุกอย่างจะถูกเสิร์ฟและวางที่ตรงนี้รวมถึงการเข้าพักช่วงบ่ายโมงเป็น afternoon tea ก็จะเสิร์ฟที่ตรงนี้ให้เรานะครับผมสามารถเลือกเวลาได้นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ไม่ว่าที่พักที่ไหนก็ตาม ก็จะต้องมี Jacuzzi นะฮะ Jacuzzi นี้ตั้งอยู่บริเวณตรงนี้ในส่วนของ deck ที่ออกมาด้านข้างตัวบ้านนะครับแล้วก็เป็น top view ออกไปด้านนอกที่เป็นวิวของภูเขานะครับตอนนี้ผมบอกก่อนว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่าย3โมง20นาทีอุณหภูมิตอนนี้อยู่ประมาณ 20 กว่าองศาเองนะครับไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องใช้แอร์ลมธรรมชาติล้วนๆนะครับผมและเดี๋ยวจะมี bubble bath ให้ด้วยนะครับผม Jacuzzi ใช้งานได้จริงเพราะที่นี่ใหม่มากเปิดไม่ถึงเดือน บอกเลยว่าซิงๆแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูภายในตัวบ้านนะครับส่วนบริเวณตรงนี้ด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ที่นั่งสำหรับดื่มไวน์ทานไวน์ชมบรรยากาศ sunset ตรงที่อยู่ด้านหน้าของเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาที่อยู่ด้านหน้านี้จะเป็นพระอาทิตย์ตกตอนเย็นซึ่งมันสวยมากเพราะมันจะเป็นแสงสีทอง ที่มันจะส่องทะลุผ่านแนวกิ่งไม้ทะลุตัดเข้าตัวบ้านเป็นลำแสงเส้นๆนะครับซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะเอารูปให้ดูตอนเย็นถ้าผมถ่ายแล้วมันออกมาเป็นอย่างที่ผมพูดนะ และนี่ก็คือในส่วนของตัวบ้านนะครับผมที่จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นห้องน้ำแล้วก็บริเวณห้องนอนด้านบนเดี๋ยวพาไปดูในตัวบ้านกันนะครับว่ามีการออกแบบอย่างไรนะฮะแต่ผมให้ดู detail ก่อนนะคือแนวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบกระท่อมกระท่อมจริง ฟืนพวกนี้นะฮะมีมีดมีที่คีบมีเชิงเทียนมีอุปกรณ์คือมันเป็น detail ที่เขาออกแบบ เอาไว้ผมว่า ใส่ใจเขาใส่ใจมากนะครับดีไซน์การออกแบบกลอนประตูดูดิ เห็นไหมมันเก๋นะดูดิ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันดีกว่า และนี่ก็คือภายในตัวบ้านนะครับผม นี่บรรยากาศโดยรวมนะครับสำหรับภายในตัวบ้านนะฮะ เดี๋ยวพาเข้าแคบในแต่ละมุมในแต่ละโซนของตัวบ้านดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะฮะเรามาดูในส่วนของตรงโซนด้านหน้านี้ก่อนจะเป็นในส่วนของcomplimentary นะครับที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับก็จะมีในส่วนของเครื่องทำกาแฟเป็นเอสเปรสโซ่นะครับผมก็จะมีของ Starbucks ทั้งหมดนะครับทั้งหมด6สกู๊ปนะครับก็จะมีเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่มีหมดเลยช็อกโกแลตก็มีนะครับแล้วก็ถัดมาก็จะไปในส่วนของมินิบาร์นะครับก็จะมีพวก snack พวกน้ำอัดลมนะครับแล้วก็น้ำเปล่าเนี่ยเป็นน้ำแร่นะครับผมมีให้หมดนะครับและที่ขาดไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็จะต้องมีอยู่แล้วแน่นอนชัวร์ๆสำหรับที่พักระดับแบบราคาที่เพื่อนๆทุกคนรู้กันอยู่นะก็เขาก็จะมีลำโพงให้สำหรับการเปิดเพลงเบาๆสร้างบรรยากาศให้เคล้าคลอกับบรรยากาศรอบๆภายในที่เราเข้าพักนะครับผมและนี่ก็บริเวณด้านหน้า วิวของที่นี่นะครับที่เราจะมองออกไปเห็นพระอาทิตย์ตกที่อยู่ด้านหน้านะครับผม บริเวณส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซฟาที่นั่งสำหรับให้ เพื่อนๆทุกคนที่มาเข้าพักอยากจะทิ้งตัวเอนนอนกดโทรศัพท์อ่านหนังสือหรือฟังเพลงเบาๆท่ามกลางบรรยากาศของป่าเขาต้นไม้นะครับผมและนี่ก็คือในส่วนของ Welcome Drink ที่เราเข้าพักก็จะทำการเสิร์ฟให้ทันทีนะครับสำหรับลูกค้า2ท่านที่นี่นะฮะ ทางด้านนู้นนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่ว่าเขาก็จะมีในส่วนของที่พักที่อยู่ทางด้านข้างทางนั้นก็จะเป็นในส่วนของทะโลเหมือนกันนะครับแต่เป็นในส่วนของทะโลโฮมสเตย์นะครับซึ่งเป็นบ้านไม้มีทั้งหมด3ห้องนอนนะครับพักได้ทั้งหมด6ท่านนะครับผมก็จะอยู่ทางด้านข้างกันสำหรับเพื่อนๆที่มาเป็นกลุ่มนะครับก็สามารถพักที่ทางด้านนู้นได้เพราะจะเป็นวิวเดียวกันนะครับที่เป็นวิวตรงภูเขาทางด้านนู้นนะครับก็คือ สามารถ joining กันได้แต่บ้านหลังนี้นอนได้แค่2ท่านไม่สามารถ add เตียงเพิ่มได้นะครับผมและเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของด้านหน้าสิ่งหนึ่งที่ผมให้ดูในเรื่องของ detail การตกแต่ง interior ของเขาเนี่ยผมชอบตรงที่ว่า เข้ามาในห้องน้ำปุ๊บผมเปิดประตูมาแสงแดดที่อยู่ด้านหลังผมมันส่องมาถึงตรงนี้เนี่ย กำแพงด้านนี้เนี่ยมันเป็นเขียวแต่มันเป็นเขียวที่ตัดกับ บัวที่เป็นสีไม้และกระเบื้องขาวลายอิฐนะครับซึ่งมันจะบอกว่าไงมันดูแพงนะมันดูแพงซึ่งมันไม่มีอะไรแต่มันดูแพงแล้วมันดูดีด้วยนะแล้วก็จะมีในส่วนของแชมพูมีส่วนของ shower นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกต่างๆที่ใช้เกี่ยวกับในห้องน้ำก็จะอยู่ถูกจัดเรียงไว้ในนี้นะการออกแบบในห้องน้ำเขาก็ถือว่า โอเคนะผมชอบสีไม่มีอะไรมากที่นี่ผมชอบสี นี่นะฮะในเรื่องของ shower rain shower นะครับผม ในเรื่องของห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับประตูห้องน้ำนะฮะ ในส่วนของอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือจะอยู่ทางด้านข้างถัดมานะครับผมก็จะเป็นการออกแบบมีเครื่องทำน้ำร้อนไม่ต้องกลัวนะที่เนี่ยหนาวแต่มีเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการ เครื่อง อ่างล้างมือนะครับมีไดร์เป่าผมให้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของทุกอย่างก็จะอยู่ทางด้านนี้หมดนะฮะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้ยิน สิ่งที่ผมได้ยินนอกจากเสียงเพลงที่เปิดผ่านลำโพงบลูทูธของ Marshall แล้วก็จะเป็นเสียงนก เสียงน้ำไหลอยู่ทางด้านล่างที่มันแทรกซ้อนเข้ามาอยู่ในห้องที่เรากำลังพักนะครับและตรงนี้เป็นอีกหนึ่งที่ที่หลาย ๆ ที่ไม่มีและที่นี่มีก็คือที่นี่มีตู้แช่ไวน์ให้ด้วยนะครับพร้อมกับ แก้วอีก2ใบ ไวน์1ขวดพร้อมกับ มินิบาร์และพร้อมทุกๆอย่างจะ include อยู่ในค่าห้องทั้งหมดนะครับที่นี่คือละ 6,990 บาท
900อย่างเดียว
6,900 บาทถ้วนต่อ1คืนนะครับ include ทุกอย่างทั้งอาหารเช้าใช่ป่ะแล้วก็
อาหารเย็น
อาหารเย็นแล้วก็ แค่นี้อาหารเช้าอาหารเย็นใช่ไหมโอเคทั้งหมดแล้วก็ได้บรรยากาศแบบนี้ที่นี่ไม่ใช่โฮมสเตย์นะครับไม่ใช่โฮมสเตย์แล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมเข้ามาตอนแรกแล้วพนักงานก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไร take care ดีมากนะครับผมแล้วก็ปล่อยให้เราอยู่กับธรรมชาติ คุณจะลงไปข้างล่างก็ได้มีคาเฟ่อีกมากมาย หรือคุณจะขึ้นไปด้านบนก็ได้เพื่อไปร้านกาแฟเดอะไจแอนท์แต่ผมไม่ไป ผมจะอยู่ที่นี่นะครับผม 3 วัน 2 คืนที่นี่เราจะอยู่ที่นี่ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่อยู่กับธรรมชาติให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็จะเก็บบรรยากาศเหล่านี้ฝากเพื่อนๆด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้ให้ชมก็คือห้องนอนที่นี่นะครับ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นห้องนอนนะครับ ว่าเราจะไปดูห้องนอนกันว่าห้องนอนเป็นอย่างไรนะครับ ตามผมมาเลย นี่คือบันไดที่จะขึ้นไปสู่ห้องนอนนะครับ อยู่เหนือบริเวณตู้แช่ไวน์ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ใครขาแข้งไม่ดีผมว่าก็ไม่เหมาะนะครับเหล็กตรงนี้ตอนแรกก็งงนะครับ เหมือนว่าเขาเก็บงานไม่เรียบร้อยอ๋อแต่ไม่ใช่ เป็นราวไว้ให้จับสำหรับเดินขึ้นนะครับผม คนเฒ่าคนแก่ไม่ควรมานะครับ เพราะว่าจะปีนขึ้นไม่ได้ต้องนอนที่โซฟาข้างล่างแน่นอนนะครับ และนี่ก็คือในส่วนของบริเวณห้องนอนนะครับผม เตียงนอนจะอยู่ทางด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของโต๊ะนะครับ หัวเตียงมีโคมไฟ อันเนี้ยไม่เข้าใจเดี๋ยวต้องถามเขา มันน่าจะเป็นเลเซอร์อะไรสักอย่างที่ติดตอนกลางคืนน่ะเดี๋ยวผมจะต้องถามเขาก่อน อ๋อชัวร์ชัวร์เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยดู และนี่ก็คือส่วนของเตียงนอนนะครับ หัวเตียงมีกระจกบานใหญ่ที่เอาไว้มองไปทางด้านนอก ว่าโอเครถเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ประตูทางเข้าออกว่าจะมีใครเข้าออกบ้างนะครับ ถือว่าเป็นวิวอีกวิวหนึ่งที่ค่อนข้างจะรู้สึกปลอดภัยถ้ามีใครเข้ามานะครับ เราเห็นได้จากตรงที่นอนเราเลย และนี่ก็คือวิวของปลายเตียงที่เราจะต้องนอนในคืนนี้ คือวิวภูเขาที่จะมีพระอาทิตย์ตกอยู่ทางด้านนู้นนะครับผม และนี่คือบรรยากาศของที่นี่ครับ Taloh Cabin นะครับ ถือได้ว่าเป็นที่พักอีกที่หนึ่งที่วันนี้ผมมาแล้วรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมได้เห็นทุกอย่างนะครับ แต่ทั้งหมดแล้วมันก็ไม่เท่ากับที่คุณจะต้อง book แล้วมาจองนอนเองสัมผัสเอง เพราะว่าการพักผ่อนที่นี่ถือว่าสมบูรณ์แบบมากสำหรับการที่มาพัก ซึ่งถ้าสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะนอน 1 คืนก็ได้ก็แล้วแต่แต่ถ้า 2 คืนมันก็จะเต็มที่กับบรรยากาศนะครับ เพราะว่าบริเวณด้านข้างเนี่ยรอบๆเนี่ยมีคาเฟ่มีกาแฟดีๆ เพราะที่นี่เชียงใหม่ที่นี่มีเมล็ดพันธุ์กาแฟที่ดีเยอะมากนะฮะแล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งที่พักนะครับสำหรับ Taloh Cabin นะครับที่ตอนนี้เราสองคนมาพักที่นี่อีกหนึ่งที่พักที่เปิดใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าพักเช็ควันว่าว่างได้ไหม book ไหมหรือจะมีโปรโมชั่นอะไรอะไรยังไง เดี๋ยวผมแปะหน้าเพจไว้ให้ในคลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูที่หน้าเพจของ Taloh อีกทีหนึ่งนะครับว่าเขามีห้องว่างหรือเปล่านะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งที่พักนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักที่ตัวเมืองเชียงใหม่ในอีก 3 วัน แล้วเดี๋ยวเจอกันในที่พักหน้านะครับผมโอเค สวัสดีครับ